ครับ เช้านี้ สวัสดียามเช้านะครับ เมื่อเช้านี้เข้ามาในวัดโป่งไช เข้ามาแวะดูน้องเหมียวนะครับ น้องเหมียววิ่งมาหากันใหญ่เลยครับ น้องเหมียวชื่ออะไรบ้างครับเนี่ย เลยมาหาพ่อเนี่ย ตะวันกำลังขึ้นดินนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระในโบสถ์เก่านะครับ วันนี้วันพระนะครับ น้องเหมียวมานั่งรอหลวงปู่กันเยอะแยะเลย ใครขึ้นอยู่บนหลังคาโน่น สีขาว พรขาว พรขาวขึ้นหลังคาแล้ว เอาแล้ว วิ่งแล้ว กุ๊กกุ๊กไก่ น้องไก่ก็เยอะแยะเลย ไก่พระเจ้าตาก มาอยู่ในวัดเยอะแยะเลย กรุกกรุกกรุก น้องเหมียวก็ตามมาเรื่อยๆ เลย เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระในโบสถ์นะครับ วันนี้วันพระเดือน 6 15 ค่ำ กุฏิอาจารย์ยอดนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นดินนะครับ พุทธฐานวัดโป่งไทร ทรายทุ่ง ชมความงามของดอกไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ได้ติดตามนะครับ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่